สบายดีเบิดสุผู้สุคน มา มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย กิน เฮ็ดแกงอ่อมพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมเนื้อ ใส่ผักสะเดา ฟักทองอ่อนพี่น้องเอ้ยเด้ นี่ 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 มื้อนี้กินแกงอ่อมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอง ขั้นตอนแรกเฮาก็สิเอาหมากพริกลงก่อนเนาะพี่น้อง นี่ ตำแล้วเรียบร้อย พริก ตำเรียบร้อยแล้ว ใส่หม้อเลยบาดนี้ นี่พริก ใส่หลายมันสิเผ็ดพี่น้องเอ้ย นี่ พริกแล้วเรียบร้อย เฮาก็มาใส่ปลาแดกพี่น้อง นี่ปลาแดกเทลงไป และแกงอ่อมง่ายๆ พี่น้องเอ้ย มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้น ผงชูรส แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ว่าซั่นเด้ เอา ส่ำนี้ก่อน ข้าวคั่วใส่ให้มันหอม นี่ เฮาต้องคั่วก่อนเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้นี่ลงไป คั่วก่อนพี่น้อง คั่วหอมๆ ก่อนจักหน่อย นี่ บ่ได้ยากเด้แกงอ่อมนี่ คั่วให้มันหอมก่อนจักหน่อย บัดนี้ก็เอาเนื้อใส่พี่น้องเอ้ย เนื้อติดมัน นี่ ลักษณะแบบคล้ายๆ เสือร้องไห้นี่แหละ นี่ ซอยจุนี่แซ่บเด้นี่ แกงอ่อม เป็นเนื้อเด้นี่พี่น้องเอ้ย คั่วก่อน นี่แหละ เฮ็ดง่ายๆ แกงอ่อมเฮา กินคนเดียวคือเก่า เฮ็ดแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินคนเดียว มื้อนี้ นี่ หลายเติบอยู่ นี่แหละ แกงอ่อมเฮา ไอ้คั่วนี่ คั่วให้มันหอมเด้พี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ คั่วให้หอม อ้าว ได้ที่แล้วบัดนี้ เอาน้ำใส่ นี่ น้ำล้างครกจักหน่อย นี่ น้ำล้างครกเฮา นี่แหละ ง่ายๆ หน่อย นี่ เป็นจั่งใดล่ะ น้ำสีสันพี่น้องเอ้ย น้ำเดือดปุ๊บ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 เลย เติมน้ำจักหน่อย พอได้ซด เออ พอละ กินคนเดียว บัดทีนี้ก็สิเอาฟักทองลง เพราะว่ามันนานสุกพี่น้องเอ้ย ฟักทอง ฟักทองอ่อน นี่ แกงอ่อมฟักทอง ใส่สะเดา แซ่บๆ มื้อนี้กินคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่แหละ นี่ อันนี้ผักสะเดา อันนี้ผักอีตู่ แมงลัก แมงลัก เอา รอให้ฟักทองสุกก่อนพี่น้อง มาทุกคน บัดนี้ฟักทองสุกได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิเอาผักสะเดาลงพี่น้อง นี่ผักสะเดาเฮา มาใส่ผักลงไปบัดนี้ นี่แหละผักสะเดา ขมๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นี่ โคเละก่อนจักหน่อย นี่แหละแกงอ่อมผักสะเดาพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมเนื้อใส่ผักสะเดา ฟักทองอ่อนแซ่บๆ มื้อนี้ บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้พี่น้อง ใส่อ่อนเนาะ นี่ สีสันพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้องเอ้ย นี่สีสัน เอา บัดนี้ก็ซิมก่อน น้ำบ่ได้หลายเด้อ อ่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ซิมก่อน นี่ละ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ความแซ่บบ่ให้เว้า บัดนี้ทีเด็ดพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่แมงลักใส่เข้าไป เพิ่มความหอม นี่ สีและแกงอ่อมเฮา อ่อนเนาะ บ่ต้องใส่น้ำหลาย มันสิบ่แซ่บ นี่ ว้าว สุดยอด และแกงอ่อม อ่ะ ซิมอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้การแล้ว สุดยอดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มา มา แกงอ่อมเฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ บาดนี้ก็สิลุยเลยแหละพี่น้องเอ้ย มา มา ก่อนสิลงมือก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องเอ้ย มา มา สิ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องนี่ กินคนเดียวคือเก่า หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละ หลังโรงงาน มา มา โอ้ย มื้อนี้แซ่บพี่น้องเอ้ย แกงอ่อม แกงเองกินเองพี่น้องเอ้ย มา มา คำแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดกำลังใจ ให้กับบ่าวทองตลอดมาเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ นี่คำแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย ฟักทอง แกงเอง แกงอ่อมเอง เฮ็ดแบบแซ่บๆ โลด มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องเอ้ย บ่มีสูตรดอก ไปพี่น้อง บ่หวาน ผักสะเดา สุดยอด อำลำเลย ปอกฮ้อนๆ ครับ เนื้อนี่ก็มันๆ ลักษณะแบบเนื้อเสือไอ้ร้องไห้พี่น้องเอ้ย เอามาเฮ็ดแกงอ่อม แซ่บ บอกก่อน กินข้าวหม้อพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ บ่พิถีพิถันหลายพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดแกงอ่อม เฮ็ดวิธีนี้นี่มันหอมพี่น้องเอ้ย เอาคั่วมันก่อน มันสิหอม ถ้ามีผักหลายๆ อย่างใส่ในแฮ่งแซ่บ ใส่รวมกัน โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บ บรรยากาศก็ฮ้อนคักหน่อย จักสิเฮ็ดจั่งใด ฝนก็ตกจักที อ่อมเนื้อเสือฮ้องไห้ เป่ากันฮ้อน โอ้ มีลมเว้ย เย็นแหน่จักหน่อยมันลมพี่น้อง แซ่บ สะใจดี เฮ็ดกินเองนี่แนวใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้นน่ะ สิ่งที่เฮามักนี่ แซ่บเฮาเองนี่เฮ็ดไปโลด เอาเอ้ย แนวมันสิแซ่บ สุดยอดนี่ อ่ะ พี่น้อง คำสุดท้าย <coughs> มันหลายโพดพี่น้อง กินบ่เบิด สุดยอดพี่น้อง แซ่บ <coughs> ข้าวเหลือหลายเติบ โอ้ แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ทั้งขมทั้งฮ้อน แซ่บอีหลีพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย ตัวแซ่บคัก ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวทอง แล้วก็กด <coughs> เป็นกำลังใจเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิมีอิหยังมากินเนาะพี่น้อง สำบายดี